การบอกข่าวกับสวทนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของโครงการประชาสัมพันธ์เปิดประตูการค้าชายแดน 4 ภูมิภาค ส่งเสริมเขตเศรษฐกิจและ SME นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐบาลนะคะที่จะดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าที่ถูกกฎหมายตามแนวชายแดนเพื่อที่จะสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนเสถียรภาพให้เกิดขึ้นนะคะเพื่อสร้างประโยชน์ร่วมกันนะคะกับทุกประเทศตลอดจนการเป็นผู้นำนะคะในการส่งเสริมสันติภาพและก็ผลประโยชน์ร่วมกันของโลกด้วยค่ะแล้วก็การบริหารสถานการณ์ภูมิศาสตร์นะคะการเมืองระหว่างประเทศอย่างเหมาะสมด้วยรัฐบาลก็จะลงทุนนะคะในโครงการพื้นฐานด้านการขนส่งของประเทศทั้งถนนทางน้ำทางรางและก็อากาศนะคะเชื่อมต่อการเดินทางนะคะของขนส่งแล้วก็การขนส่งของภาคประชาชนนะคะสินค้าและบริการด้วยราคาและก็บริการที่เป็นธรรมและก็เหมาะสมนะคะค่าครองชีพการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพื่อเปิดประตูการค้าแล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นการสร้างประโยชน์จาก สินทรัพย์นะคะของประเทศของและก็ของประชาชนเพื่อที่จะตอบสนองนะคะต่อความต้องการการเขาเรียกว่าสินค้าและก็บริการรูปแบบใหม่ๆของโลกด้วยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีประเด็นหลายๆอย่างนะคะท่านผอ.คชาชัยวิชัยดิษฐ์นะคะผอ.ส่วนบริการศุลกากรด่านศุลกากรสุไหงที่จะมาพูดคุยนะคะก็เริ่มด้วยในส่วนของ การนำเข้านะคะเพราะว่าด่านสุไหงโกลกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งด่านในที่จังหวัดนราธิวาสที่มีการใช้บริการของพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งในปัจจุบันนี้การนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าทางด่านศุลกากรสุไหงโกลก เป็นสินค้าอะไรบ้างแล้วก็มีมูลค่าทางการค้ายังไงบ้างคะ
ครับผมก็ในส่วนของ สินค้านำเข้านะครับที่เป็นสินค้าหลักของด่านศุลกากรสุไหงโกลกเนี่ย
ค่ะ
ก็ อันดับหนึ่งเลยนี่ก็คือไม้แปรรูปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม้แปรรูปเนี่ยเป็นสินค้าหลักที่ถือว่าเป็น สินค้าที่ นำเข้ามาเป็นระยะเวลานานนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันก็ ด้วย สภาพเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของ เทคโนโลยีในการก่อสร้างเนี่ย ก็ทำให้ปริมาณการนำเข้าของ ไม้แปรรูปเนี่ย
ไม้แปรรูป ค่ะ
ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นลักษณะที่ว่า ข้อมูลทางตัวเลขก็จะค่อย ลดลงนะครับ
ลดลงค่ะ
ครับผมแต่ก็ยังไงก็ตามก็ยังเป็นสินค้าหลักนะครับอันดับหนึ่งของด่าน
ค่ะ
ศุลกากรสุไหงโกลก ที่นำเข้ามาก็คือไม้แปรรูปนะครับแล้วก็อันดับสองคือ
ค่ะ
ปลาทะเลนะครับ
อ่าค่ะ
ปลาทะเลเนี่ยก็ จริงๆแล้วก็จะมีทั้งนำเข้าและส่งออก
ค่ะ
ครับก็จะสลับหมุนเวียนกันนะครับมันจะขึ้นอยู่กับว่า ฤดูกาล
ค่ะ
ที่จะสามารถที่จะชาวประมงจะหาปลาบางที นำเข้าเนี่ยก็คือนำเข้าในช่วงที่ทางฝั่งมาเลเขาสามารถที่จะหาปลาจับปลาได้เยอะนะครับ
ได้เยอะกว่าค่ะ
ก็จะนำเข้ามาทางบ้านเราส่วนบางช่วงก็จะเป็นของบ้านเราไปที่เขา
ค่ะ
นะครับก็ในส่วนนี้ก็คือ การนำเข้าก็จะมีปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาโอ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลา มีหลากหลายชนิดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะนำเข้ามาเพื่อที่จะส่งไปแปรรูปต่อเช่นส่งไปโรงงาน
ปลากระพง
แปลเป็นอาหารกระป๋องนะครับแล้วก็ส่งออกไปอีกทีนึง
อ๋อ อืม
แล้วก็จะมีในส่วนที่ เป็นปลาที่มาเป็น ใช้ในการทำพวกอาหารประเภทเช่นกลือโป๊ะอย่างเงี้ยนะครับที่นำเข้ามาแล้วก็มีปลาสดที่ใช้ในพื้นที่นี้นะครับโดยหลักก็จะใช้บริโภคในพื้นที่3จังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ อันดับที่3เนี่ยก็จะมีในส่วนของยางมะตอยที่นำเข้าจากทางมาเลนะครับ
ค่ะ
ยางมะตอยเนี่ยก็จะ เนื่องจากว่าของเราเนี่ย สภาพภูมิอากาศทางพื้นที่นี้มีฝนตกบ่อยมีน้ำท่วมซึ่งก็ส่งผลกระทบกับ พื้นถนน
พื้นถนน ทำให้ชำรุดง่าย
ทำชำรุดง่ายครับแล้วก็เลยมีปริมาณการนำเข้ายางมะตอยต่อเนื่องเพื่อที่จะใช้ทำเส้นทางถนนหนทางเนี่ยครับผม
อืม
ครับก็จะเป็น3สินค้าหลัก
ค่ะ ค่ะ
ตัวสินค้าอื่นๆที่เหลือนะครับของการนำเข้าที่ด่านศุลกากร สุไหงโกลกนะครับก็จะเป็น พวก ครีมเทียมข้นหวานก็คือนมข้นหวาน
นมข้นหวาน
พูดง่ายๆ
ค่ะ
ก็เป็น ใช้ใน
ประกอบอาหาร
เมนูอาหาร
ค่ะ
หลายๆชนิดเช่นในพื้นที่นี้ก็จะมีการรับประทาน
โรตี
โรตี มีใส่นมข้นหวาน
ค่ะ
ที่ด่าน ก็จะมีการนำเข้านมข้นหวานยี่ห้อ Dairy Champ นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นที่นิยมในพื้นที่นี้ครับผมก็จะเป็น
อืม
สินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ นมข้นหวาน Dairy Champ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น อาหารทะเลบางชนิดอย่างปลาหมึก นะครับปลาหมึกกระดอง แล้วก็ มีประเภทพวกขนมปังผลิตภัณฑ์อาหาร อบกรอบนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นของทางฝั่งมาเลนะครับแล้วก็แป้งสาลีนะครับที่มาใช้ทำพวกขนมปังในพื้นที่เราครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมี ปลาเป็ดก็จะใช้ไปเป็นส่วนผสมของการทำอาหารสัตว์นะครับผม
อ๋อค่ะ
แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของทางมาเลก็จะเป็นยี่ห้อวิทนะครับ
ค่ะ
ที่ได้รับความนิยมแต่ของฝั่งไทยเราก็มีซือดะนะครับที่เป็นที่นิยมเหมือนกัน
อ๋อก็คือส่งออกไป
ก็มีบ้างครับผม
อืม
ครับก็นี้ก็คือเป็นส่วนของ สินค้า หลักนะครับ
ค่ะ
ในการนำเข้าที่ด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะในเรื่องของโครงการประชาสัมพันธ์เปิดประตูการค้าชายแดน 4 ภูมิภาคส่งเสริมเขตเศรษฐกิจและ SME นะคะวันนี้นะคะท่านผอ.คชาชัยวิชัยดิษฐ์นะคะผอ.ส่วนบริการศุลกากรด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเราให้ความรู้กับเรานะคะในเรื่องของการนำเข้าแล้วก็การ ส่งออกนะสินค้านะคะสำหรับ พี่น้องประชาชนที่สนใจนะคะยังไงก็สามารถที่จะมาปรึกษาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการนำเข้าหรือว่าส่งออกสินค้าได้นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผอ.มากๆเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลากับรายการบอกข่าวกับสวทนะคะจะเจอกันใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ